เหยียบได้ไหมล่ะว่ามันบ่ลงเนี่ยน่ะ
ป้าดฝุ่นระเบิดมันขึ้นมาดิฝ่า เออ ตอนนี้กำลังดักปลาด้วยครับ เอาได้ครับแล้วสองตัว บักใหญ่บักใหญ่
โชว์เลยงับโชว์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 
โชว์เลยครับนี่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  สองตัวบักใหญ่ครับสองตัวบักใหญ่สองตัวบักใหญ่ใส่ในระยะเวลาแค่
ครึ่งวิ
ครึ่งวินาทีครับ นี่
ฝากพี่น้องเด้อ
นี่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 เป็นไดของแท้บ่โอเคเลยครับ ปาดเบิ่งมันกำลังขึ้นมาป่ะ อันนี้หนองที่มาเอาครับ เบิ่งปลามันดิ้นครับเบิ่งปลามันดิ้นเด้อพ่อ ดิ้นดิ้นดิ้นเบิ่ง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 เป็นแผงเป็นแผงครับเป็นแผงครับพ่อ ไอ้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  ปลาก็แล้วคืนเพียสังหลังพี่ข้างใต้เพีย เล่นวันวันอยู่
ไปก็ไม่เคยเห็นเสียแล้ว ไหลลงมาตัวเดี๋ยวมิดดังฉันได้เลยนะคะเอ็นนี่ บางตัวเราคอยก็บ่ได้ โอ้เป็นรถจะไปใส่
อื โอ้พี่ เออดูเบิ่งเบิ่งครับดูดูครับดูเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันเต้นขึ้น อ่าเดี๋ยวสั่งหลังมีแต่แนวเดียว โอ้ย ปาดสั่งอยู่สั่งใต้ไปเลยหลาย ฮะ ปา อย่าเฝ้าเอาขึ้นรถเด้อมันเข้าเอาถุงมัดดีๆ